สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องลูกชาวนาพาเลาะ channel อีกแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้พี่กันตรีจะมาอัปเดตฟักทองอ่อนที่เราปลูกไปนะคะ เพื่อนๆเนาะ นี้เป็นฟักทองอ่อน ที่เราปลูกไปเมื่อ น่าจะได้ประมาณสักเดือนหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นรุ่น2นะคะ อันนี้เป็นรุ่น2นะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวดูรุ่น2ก่อน รุ่น2อันนี้เป็นรุ่นแรก รุ่นแรกที่เรามาปลูกเราซื้อเมล็ดพันธุ์มาปลูกนะคะ เราไม่มั่นใจว่า จะออกดีหรือไม่ออกดีนะคะ เราก็เลยซื้อมาปลูกนะคะ เพื่อนๆ เห็นไหมคะ เริ่มนะคะ เริ่มติดดอก นะคะ เริ่มติดดอกแล้วนะคะนี้ฟักทองอ่อนนะคะ เป็น ฟักทองที่ไม่มี เถาไม่ยาวนะคะ แต่ว่าเริ่มติดดอกแล้วนะคะ เพื่อนๆ ฟักทองอ่อนนะคะ เห็นไหมคะ เพื่อนๆเห็นไหม เอามาให้ดูนะคะ เป็นพุ่มเตี้ยๆ ยอดน้อยนะคะ เพราะว่าเขาจะติดในนั้นเขาบอกติดลูกเยอะนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มนะคะเห็นไหม เริ่มติดลูกละนะคะ ก็เลยมาอัปเดตให้ เพื่อนๆชมนะคะ อันนี้เป็นการทดลองอยู่นะคะ เพื่อนๆเนาะ เรายังไม่มั่นใจว่า ผลผลิตที่ได้จะเป็นยังไงนะคะ แต่ว่ามาดูตอนนี้ยอดเขาก็สวยนะคะ ยอดเขาก็สวย นะ ใบก็เริ่มใหญ่นะคะ มาดูน้องหมาพี่กันตรีเนาะก็ตามตลอดเนาะเพื่อนๆตามตลอดเราไปไหนเขาก็ตามเราตลอด มาดูนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆเนาะ ตอนที่ปลูกนะคะ ตอนที่ปลูกก็ได้ให้เป็นใบจริงเนาะ ตอนที่เป็นใบจริงโอ้อันนี้โอ้อันนี้ก็ เลื้อยยาวแล้วนะคะเพื่อนๆไม่เป็นไรนะ แต่รู้แล้วว่าเขากำลังจะออกดอก จะเป็นดอกแล้วนะคะ เลื้อยยาวแล้วนะคะเป็นฟักทองอ่อน ชื่อเขาเลยว่าฟักทองอ่อนนะทีนี้ บางคนก็ถามว่าใช้ปุ๋ยอะไรนะคะ เดี๋ยวจะบอกให้ดู นะคะ ช่วงที่เป็นแบบนี้ขนาดนี้ ใบจริงสัก 3-4 ใบนะคะ เราใช้ปุ๋ย ตัวนี้นะคะ สูตร ตัวนี้เลยสูตร15เสมอกันนะคะ ใส่ประมาณ1ช้อนนะคะ1ช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อนๆนะใส่รอบต้นแล้วก็พรวนดินนะคะ เราใช้ปุ๋ยตัวนี้ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่ให้ดูนะคะ เพราะเพื่อนๆถามมาว่าเอ๊ะใช้ปุ๋ยอะไร ปุ๋ยตัวนี้คือสูตร15นะคะ จะเร่งทั้ง นะเร่งทั้งต้นนะคะเร่งทั้งต้นทั้งดอกทั้งผลนะคะ ได้หมดเลยนะคะ อันนี้เป็นรุ่น2เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูรุ่นแรกอีก รุ่นแรกนะคะ ใช้ปุ๋ยตัวนี้จริงๆ ตัวนี้ใช้ไป2รอบแล้วนะคะ ใช้2รอบใช้แล้วก็รดน้ำตามนะเพื่อนๆ รดน้ำตามนะคะ สูตร15เสมอกันนะคะ ดูใบเขาจะไม่เหมือนฟักทองธรรมดาบ้านเราเนาะใบเขาจะออกลายๆ เพื่อนๆลองมาดูฟักทองอ่อนนะคะเราใช้ปุ๋ยสูตร15เสมอกัน นะคะ ใช้ตัวนี้เลย รุ่นนี้เป็นรุ่นทดลองก่อน เนาะ รุ่นนำร่องก่อนเพราะว่ายังไม่เคยปลูกเลยฟักทองตัวนี้แล้วก็ยังไม่เคยสั่ง นี้เราสั่งซื้อทางเน็ตนะคะเพื่อนๆในนั้นเขาจะบอกว่าฟักทองอ่อนนะคะ ก็น่าจะไม่ผิดหวังเดี๋ยวเรามาดูว่าผลเขาจะเป็นยังไงเนาะเพื่อนๆเนาะ ตอนนี้ยอดเขาก็เริ่มติด จะมีดอกนะคะ จะมีดอกให้เราละ นะเพื่อนๆใบจะออกลายๆนะคะ แต่ฟักทองบ้านเราในใบจะออกสีเขียวหมดเลยไม่มีลายแบบนี้เนาะเพื่อนๆ ก็เลยพาเพื่อนๆมาให้ชมนะคะ คือสวยทุกต้นทุกหลุมเลยออกทุกหลุมเลย นี่รุ่นแรกนะคะ ตัวนี้คือรุ่นแรก ดูเขาเลื้อยนะเพื่อนๆนะ ยอดจะไม่เยอะเหมือนฟักทองบ้านเรานะคะ ฟักทองบ้านเราลุยอดเยอะนะคะแต่อันนี้ยอดไม่ค่อยเยอะนะ เพื่อนๆลองมาดู เขาเรียกฟักทองอ่อนนะคะ มาอัปเดตเนาะ ก็บอกเลยว่าปุ๋ยที่ใช้คือใช้ปุ๋ยสูตร15เสมอกันนะคะ หรือบางคนจะใช้ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดก็ได้นะคะมีขายตามท้องตลาดทั่วไป หรือขี้ไก่ขี้หมูก็ได้นะคะ แต่ว่าขี้วัวไม่ได้นะคะร้อนขี้วัวไม่ได้เลยตายเลยนะคะขี้วัวแห้งเนี่ยอย่ามาใส่นะคะตายเลยนี้รุ่นแรก อันนี้รุ่นสองหลังจากที่เราทดลองดูแล้วว่า ไม่ผิดหวังละเราก็มาปลูกอีกรุ่นนึงนะคะเนาะ ทำไมต้องปลูกสองรุ่นนะคะถ้าเรากินหรือจำหน่าย ถ้าเขาออกพร้อมกันเนี่ย นะเราจะจำหน่ายไม่ทันนะคะเพื่อนๆนะหรือเป็นการทดลองเมล็ดด้วย ว่าเมล็ดที่เราเอามานั้นน่ะดีไหมงอกดีไหมนะคะเราจะได้ไม่ผิดหวังนะคะ พอรุ่นแรกโอเค รุ่นแรกใช้ได้ นะเราก็ ปลูกต่ออีกนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวให้เพื่อนๆชมนะคะสองแถว สองแถวนี้เลย แถวด้านนี้ แถวด้านนี้คือรุ่นแรก รุ่นแรกนะคะ ด้านนี้เป็นรุ่นแรกเนาะเพื่อนๆเนาะ รุ่นแรกที่เราเอามาทดลอง อันนี้ ด้านนี้เป็นรุ่นสอง เราก็จะดูซิว่าเขาจะเป็นยังไงนะคะ ก็อยากรู้เหมือนกันว่าเป็นยังไงนะคะเพื่อนๆ ยังไงก็รอติดตามชมนะคะ ติดตามชมผลงานทางช่องลูกชาวนาพาเลาะ channel นะคะ เดี๋ยวจะรอดูผลผลิตที่ได้จะเป็นยังไงนะคะ เหมือนฟักทองบ้านเราไหมนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าฟักทองอ่อน ซื้อทางเน็ตนะคะเพื่อนๆ เราก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเนาะซื้อทางเน็ตมา นี่ปุ๋ยสูตร15เสมอกัน แบบนี้เลยใครไม่รู้จักนะเพื่อนๆ ไปบอกร้าน ไปบอกร้านเลยนะคะ ว่าซื้อปุ๋ยสูตร15เสมอกันเนี่ยนะแบบนี้เลย กิโลละ35นะคะ กิโลละ35แต่ถ้าเราซื้อยกกระสอบก็จะถูกหน่อยนะคะ แต่ว่านี้เราใช้ไม่เยอะนะ ถ้าใช้เยอะก็จะทำให้ต้นยุบเหมือนกัน ครึ่งช้อนโต๊ะถึง1ช้อนโต๊ะแล้วแต่ว่าจะต้นเล็กต้นใหญ่ยังไงนะคะ ใส่ปุ๋ยแล้วต้องรดน้ำตามด้วยนะคะ เพื่อให้ปุ๋ยละลายนะคะ เพื่อให้ปุ๋ยละลายนะคะ เห็นไหมคะ แต่ละต้นนี่รุ่นเล็กนะคะ มีทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่นะเพื่อนๆนะคะ เราจะได้ดูความเปลี่ยนแปลงของเขา เขาเรียกฟักทองอ่อน นี่รุ่นใหญ่ รุ่นใหญ่ รุ่นใหญ่พาให้เพื่อนๆชม โน่นสุดลูกหูลูกตาเลยรุ่นใหญ่เรา ไปถึงโน่นเลยนะคะ รุ่นใหญ่รุ่นเล็ก ก็ลองดูนะคะเพื่อนๆ เนาะค่ะวันนี้พี่กันตรีก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกคนนะคะที่ติดตามผลงานนะคะ ทางช่องลูกชาวนาพาเลาะ channel นะคะ ขอบคุณที่ให้กำลังใจด้วยดีตลอดนะคะ วันนี้พี่กันตรีก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ